สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันที่ 13 มกราคม 2565 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องทำจุดสูงสุดในรอบ 1 สัปดาห์ ทองคำปรับตัวขึ้นในช่วงกลางคืนโดดเด่นนะคะเป็นผลจากที่เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงแล้วก็บอนด์ยิวอเมริกาอายุ 10 ปีที่ปรับตัวลดลงหลังจากที่แตะ 1.8% ก็มาลดลงเหลือ 1.72% ซึ่งเป็นผลจากที่สหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI เดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น 7% ตัวเลขเนี่ยสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์แต่ว่าสอดคล้องกับที่ตลาดประเมินว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นเท่านี้ ก็เลยทำให้ข้อมูลตรงนี้นะคะ ทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้กังวลว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าที่ตลาดประเมินไว้ ส่วนกองทุน SPR Gold Trust นิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน 1,825 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา 5 ดอลลาร์ค่ะ ราคาทองแท่งขายออกของสมาคมช่วงเย็น 28,700 บาทเพิ่มขึ้น 50 บาทค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขอัตราเงินเฟ้ออีกตัวหนึ่งก็คือดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI เดือนธันวาคม ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 0.4% เมื่อเทียบปลายเดือนแล้วก็เพิ่มขึ้น 9.8% เมื่อเทียบปลายปี ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบปลายปี 9.8% นะคะอาจจะเป็นตัวเลขที่ยังคงเร่งตัวสูงขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดดูเทียบกับ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเพิ่มขึ้น 9.6% นะคะก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์อยู่แล้วนะคะแต่ขอให้อย่าได้สูงกว่าที่ตลาดประเมินไว้ ส่วนจำนวนผู้ขอสกันว่างานตลาดประเมินว่าจะลดลง 8,000 ราย สู่ระดับ 199,000 รายค่ะตัวเลขอันหลังก็สำคัญนะคะสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกา แนวโน้มราคาทองคำสปอตนะคะมองว่าถ้าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อเนี่ยนะอาจจะติดแนวต้านที่ 1,830 ดอลลาร์ นั้นกรอบการเคลื่อนไหวที่ให้ไว้นะคะจะให้ไว้ 1,810 ดอลลาร์ถึง 1,830 ดอลลาร์ แนวต้านแข็งแกร่ง 1,830 ดอลลาร์ผ่านขึ้นไปได้ 1,840 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับให้ไว้ 1,810 ดอลลาร์แล้วก็ 1,800 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับทองแท่งนะคะจะให้แนวรับก็คือ 28,600 บาท 28,500 บาท แนวต้าน 28,900 บาทแล้วก็ 29,000 บาทถ้วนค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะใครมีอยู่อาจจะขายทำกำไรที่ประมาณ 1,830 ดอลลาร์ที่เป็นแนวต้านที่แข็งแกร่ง จะเข้าซื้อรอบใหม่ให้แนวรับ 1,800 ดอลลาร์แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน 1,790 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องมาติดต่อกัน 3 วันนะคะเป็นผลจากที่เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง ก็เป็นผลจากที่ตลาดอาจจะคลายความกังวลนะคะว่าเฟดก็ไม่ได้แบบส่งสัญญาณว่าจะเร่งปรับเพื่อมากกว่าที่ตลาด กังวลไว้ แนวโน้มเงินบาทระยะสั้นนะคะอาจจะแข็งค่าขึ้นต่อแต่ว่าก็มองว่าการแข็งค่าขึ้นเริ่มมีกรอบที่จำกัดนะคะเมื่อวานแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยแค่5สตางค์ล่าสุดอยู่ที่ 33.27 บาทนะคะเมื่อวานนี้ มันกรอบการเคลื่อนไหวอาจจะให้ไว้ก็คือ 33.15 ถึงประมาณ 33.50 บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ